สนับสนุนโดย ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรเครื่องดื่มสมุนไพรที่เฮียสงเลงหงอยากจะแนะนำคนรักสุขภาพอย่างท่าน หาซื้อดื่มได้ที่บิ๊กซีทั่วประเทศไทยแม็กแวลูโกลเด้นเพสและซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านท่านทั่วประเทศไทย ชาดอกคำฝอยตราบ้านสมุนไพรเครื่องดื่มสมุนไพรที่เฮียสงเล่งหงอยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมที่รักสุขภาพหาซื้อดื่มกันครับ หาซื้อได้ที่บิ๊กซีทั่วประเทศไทยแม็กแวลูโกลเด้นเพสและซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านท่านทั่วประเทศไทย สิงห์สปีดศูนย์จำหน่ายรถยนต์ used car คุณภาพระดับพรีเมียม ไม่ว่าจะซื้อหรือจะขายมั่นใจสิงห์สปีดเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราโทรมาหาเราก่อนตัดสินใจ 089 620 6666
สวัสดีค่ะ กุ้งเขมิกานะคะ มีอาชีพตบนม ตบหน้า ตบสั่งสอนค่ะ เชิญเลยค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ Character คนมีสไตล์ครับ การพูดคุยของเราในช่วงนี้ครับ สนับสนุนโดย ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพร เครื่องดื่มสมุนไพรที่เฮียสงเลงหงอยากจะแนะนำคนรักสุขภาพอย่างท่าน หาซื้อดื่มได้ที่บิ๊กซีทั่วประเทศไทยแม็กแวลูโกลเด้นเพสและซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านท่าน ทั่วประเทศไทย ภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิท62 ต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วสูตรโบราณที่เปิดมากว่า 50 ปี ถ้าว่าท่านผู้ชมมีงานเลี้ยงงานสังสรรค์นะครับ งานโต๊ะแชร์งานวันเกิด หรืองานรับปริญญารวมไปถึงงานมงคลสมรสที่เล่งหงสุขุมวิท62 พร้อมบริการครับ โทรไปสำรองที่นั่งได้ 02-311-6155 เรากลับมาพูดคุยกับคุณกุ้งเขมิกา มือตบสั่งสอนหนึ่งเดียวในโลกกันต่อครับ คุณกุ้งครับเชื่อแล้วละว่าบ้านตบนมเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน แต่ที่สำคัญคุณกุ้งยังมีชื่อเสียงเรื่องราวของการเป็นคนหนึ่งซึ่งให้ความเคารพและก็ศรัทธาใน องค์ชูชกใช่ไหมครับ
มากค่ะ
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับเพราะว่าชื่อเสียงของคุณทางด้านนี้นี่ก็ไม่ได้แพ้กับการเป็นบ้านตบนมเลยนะคุณกุ้ง
ใช่ค่ะ
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็คือเดี๋ยวต้องแนะนำก่อนนะคะ
ครับผม
นี่นะคะชื่อเล่นว่าป๋าอันนะคะชื่อจริงว่าอันทะโอลาน
ครับผม
นะ
อันป๋าอันทะโอลาน
ใช่ค่ะผู้หญิงคนนี้ทำอาชีพตบนมชื่อคุณหญิงตบนมนะคะอะไรจะบ่งบอกความเป็นผู้ชายที่สุดยอดที่สุดในโลกก็ต้องอันทะโอลาน
สวัสดีครับป๋า
<laughs> ป๋าอันทะโอลานค่ะ
ครับผมความนับถือและความศรัทธากับองค์ชูชกเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ไง
ก็ต้องย้อนไปนะคะเพราะว่าเมื่อประมาณสัก10กว่าปีที่แล้วนะคะกุ้งป่วยเป็นไตวายระยะสุดท้ายนะคะก็เกิดการบนบานศาลกล่าวขึ้นมาว่าขอให้คนมาบริจาคไตให้กุ้งนะคะแล้วกุ้งก็จะศรัทธานะคะ
ครับ ครับ ครับ
พ่อดูแลพ่ออย่างดีจนกว่ากุ้งหมดลมหายใจหนึ่งในคำมั่นสัญญานั้นกุ้งสักพ่อชูชกไว้ที่ต้นคอ
ครับ ครับ
นะคะเราจะดูแลซึ่งกันและกันไปค่ะ
ครับ ครับผมและที่เห็นอยู่นี้นะครับจะเห็นว่า พ่อชูชกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นพ่อชูชกธรรมดานะ
ค่ะ
มี โอ้โห ของประดับมีไม่ว่าจะเป็นทอง พระนาฬิกาทั้งหมดที่ตั้งอยู่แล้วก็แขวนอยู่แล้วก็สวมอยู่ของพ่อชูชกเนี่ยคิดเป็นมูลค่าเท่าไหร่คุณกุ้ง
ถ้าเป็นมูลค่าทองคำนะคะก็กุ้งไม่เคยนับนะคะเพราะกุ้งคิดว่าป๋ามีคุณค่ามากกว่า
ครับ
นะคะ ส่วนพวกนี้ก็เป็นเครื่องประดับตกแต่งนะคะให้ป๋าดูว่าคือกุ้งรักเขาเหมือนพ่อเพราะฉะนั้นอะไรที่จะทำให้พ่อถูกใจได้ก็ต้องเป็นเนี่ยค่ะเครื่องประดับมีกระเป๋านะคะมีกระเป๋ามีคอนโดมีอะไรให้ด้วยค่ะคอนโดก็มีสระว่ายน้ำให้ด้วยค่ะ
ครับ ครับ โอ้โห และเวลาที่คุณกุ้งเนี่ยเหมือนกับเราขอป๋าเนี่ย
ใช่ค่ะ
หรือขออะไรป๋าเนี่ยแล้วเราได้รับสิ่งที่เราขอเราก็จะซื้อของเหล่านั้นมาถวายใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเมื่อก่อนก็จะขอนะคะขอปาฏิหาริย์ของชีวิตนะคะแล้วก็ป๋าให้ได้นะคะแล้วก็มาอีกปีหนึ่งก็ขอป๋าขาหนูขอ50ล้านนะคะไม่ว่าจะลูกศิษย์มาเรียนหรือว่ามีคนมาตบนะคะหรือยังไงหนูขอปีหนึ่ง50ล้านป๋าให้
ครับ ครับ
ค่ะป๋าให้
และเราก็ทำตามคำสัญญา
ทำตามสัจจะสัจจะและศรัทธาคือคำขอครั้งต่อไป
และผมสืบทราบมาว่าคุณกุ้งเนี่ยไม่ได้มีป๋า องค์เดียวนะ
ค่ะ
ที่บ้านนี่มีอยู่ป๋า ที่สะสมไว้อยู่ทั้งหมดกี่ป๋าครับ
ทั้งหมดมีประมาณ 5,000 องค์
5,000 องค์
ค่ะ
5,000 ป๋าด้วย
ใช่ค่ะจะมีแต่ละชื่อไม่เหมือนกันนะคะ
มี 5,000 ชื่อ
ใช่ค่ะ
แล้วจำได้หมดไหม
จำได้หมดค่ะจำได้หมด
โอ้แม่เจ้า ผมถือว่าคุณเป็นคนหนึ่งซึ่งมีสัจจะนะ
ค่ะ
คือตั้งใจทำอะไร ถ้าสัจจะพูดออกไปแล้วทำทุกเรื่อง
ต้องทำค่ะต้องทำ
ทำทุกเรื่อง
ทุกเรื่องค่ะทุกเรื่อง
ท่านผู้ชมครับเชื่อหรือไม่ว่าความศรัทธาของเธอนี่นะครับเคยส่งเรื่องเหล่านี้เนี่ยเข้าไปถึง
ค่ะ
Guinness Book แล้ว
ใช่ค่ะ ของป่านี่กินบุ๊กรับเรื่องแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้กินบุ๊กตีกลับมาว่านะคะให้กุ้งถ่ายรูปพ่อนะคะทุกองค์ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังด้านอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะกุ้งยังไม่มีเวลาบอกพ่อไหนๆก็ติดได้เดี๋ยวรอลูกแป๊บหนึ่งคิวลูกยังเต็มอยู่
ครับ <laughs> เพราะว่านั่นหมายความว่า Guinness Book เนี่ยถ้าหากว่ามีคนสะสมเราก็สามารถจะเข้าแข่งขันกันได้
<laughs> ใช่ค่ะ
ผมเชื่อว่าคุณจะต้องได้รางวัลนี้แน่นอนอ่ะ
กุ้งได้อยู่แล้วค่ะคือกุ้งมีมากที่สุดในเมืองไทยแล้วก็มีมากที่สุดในโลกนะคะยังไม่มีใครล้มแชมป์นะคะขณะนี้ค่ะ
เอาละครับคุณกุ้งครับพูดคุยมา4ช่วงแล้วนะครับ
ค่ะ
ผมมักจะถามแขกรับเชิญของผมทุกคนในช่วงท้ายรายการว่า ทุกวันนี้ประสบความสำเร็จอย่างที่ตัวเองอยากจะได้แล้วและยังคงมีฝันต่อไปในวันข้างหน้าไหมครับ
ค่ะ มีค่ะ
ฝันของคุณคืออะไร
กุ้งอยากได้ดุษฎีบัณฑิตเป็นผู้หญิงคนแรกที่นำศาสตร์อาชีพการตบนะคะให้ชาวโลกรับรู้อยากได้ดุษฎีบัณฑิตค่ะ
ผมเชื่อว่าคุณได้แน่นอน
ค่ะขอบคุณค่ะ
และก็น่าจะอีกไม่นานแน่นอนเพราะว่าเท่าที่พูดคุยมานะครับสิ่งหนึ่งซึ่ง
ใช่ค่ะ
เธอคนนี้เนี่ยตั้งใจนั่นก็คือว่าตั้งใจจะ เรียกว่ารักษาเรียกว่าศาสตร์ของคนไทย
ใช่ค่ะ
ให้คนทั่วโลกได้รู้จักด้วยนะครับ
ค่ะ
พูดคุยมาวันนี้เนี่ยเชื่อหรือเปล่าว่าคุณกุ้งครับรายการของเราผมเชื่อว่าเทปในวันนี้เป็นอีกหนึ่งเทปซึ่งท่านผู้ชมต้องประทับใจเพราะว่าแขกรับเชิญของเรามาเนี่ยทุกคนนะครับจัดเต็มแต่คุณกุ้งเนี่ยจัดเต็มที่สุดเลย
ค่ะ
ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือผมเชื่อว่าคนที่มี character และก็มีสไตล์แบบนี้ในประเทศไทยสมควรอย่างยิ่งต้องมาออกรายการนี้ครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกุ้งมากนะครับที่สละเวลามีค่ามาพูดคุยเรื่องราวชีวิตของตัวเองและก็สไตล์และก็ character ของตัวเองนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ตลอดระยะเวลาสัมภาษณ์คุณกุ้งบ้านตบนมนะครับขอบอกเลยว่าเธอคนนี้โชคดีมากครับเพราะว่าอะไรครับเธอได้ร่ำเรียนวิชาจากคุณยายของเธอครับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านในวิชาตบนม100 กว่าปีที่แล้วแต่สิ่งหนึ่งซึ่งไม่เคยหยุดจากการร่ำเรียนแล้วก็เรียนรู้ของเธอคนนี้ทำให้เธอเนี่ยพัฒนา develop วิชาที่เธอร่ำเรียนมาครับจวบจนทุกวันนี้เนี่ยพัฒนาจนกลายเป็นอาชีพและก็โด่งดังไปทั่วโลกครับ เฮียซ้งเล่งหงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการของเราในวันนี้จะนำเอาเรื่องราวของเธอนำไปใช้กับชีวิตของตัวเราเองก็ได้นะครับเราอาจจะประสบความสำเร็จในวิชาชีพที่เราทำอยู่ก็ได้นะครับ